คุณคงรู้จัก Sony Vaio แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวและประวัติของ Sony Vaio วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ Sony Vaio กันครับ Sony Vaio เป็นแบรนด์คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ผลิตโดย Sony Corporation แบรนด์ Vaio เปิดตัวครั้งแรกในปี 1996 และกลายเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วกับแล็ปท็อปที่มีสไตล์และมีประสิทธิภาพสูง ชื่อ Vaio ย่อมาจาก Visual Audio Intelligent Organizer และต่อไปนี้คือประวัติโดยย่อของ Sony Vaio เริ่มต้นในปี 1996 Sony เปิดตัวแบรนด์ Vaio โดยเริ่มด้วยการเปิดตัวคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปรุ่น PCV 90 และแล็ปท็อปรุ่น PCG 505 Vaio PCV 90 เป็นคอมพิวเตอร์ Vaio PC เครื่องแรกที่ถือกำเนิดขึ้นในปี 1996 โดยมีหน่วยประมวลผลอยู่ที่ 166 เมกะเฮิรตซ์ แรม 16 เมกะไบต์ และฮาร์ดดิสก์อยู่ที่ 2.1 กิกะไบต์ มาพร้อมโมเด็มความเร็วสูง 28.8K และมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 95 ออกแบบมาสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานคอมพิวเตอร์ในยุคนั้น และต่อจากนั้น Sony ได้เปิดตัวโน้ตบุ๊กรุ่นแรกในตระกูล Vaio ในปี 1997 ในรุ่น Vaio PCG 505 เปิดตัวด้วยราคา 2,000 US ดอลลาร์ Vaio PCG 505 มาพร้อม Intel Pentium MMX RAM อยู่ที่ 32 เมกะไบต์ มีหน้าจออยู่ที่ 10.7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 800 x 600 พิกเซล และมีการออกแบบแบบ Super Slim ซึ่งถือว่าบางมากในสมัยนั้น มีความแข็งแกร่งสุดๆ ด้วยบอดี้ทำจากแมกนีเซียม ต่อจากนั้น Sony ก็เปิดตัวโน้ตบุ๊กรุ่นต่อมาคือ Vaio PCG 707 เป็นโน้ตบุ๊กที่มาพร้อม CD-ROM จอภาพแบบ TFT LCD ใช้ CPU Intel Pentium MMX การใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากขึ้นถึง 3 ชั่วโมง และมีแบตเตอรี่ dock ที่ช่วยเพิ่มระยะการใช้งานได้ ในช่วงตลอดเวลาปี 1997 ถึงปี 1999 แล็ปท็อป Vaio ได้รับความนิยมจากการออกแบบที่ทันสมัย และคุณสมบัติที่เป็นนวัตกรรมใหม่จาก Sony ถือเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้น ต่อจากนั้น Sony ก็ได้เปิดตัว Sony Vaio C1 Picturebook เป็นแล็ปท็อปขนาดเล็กที่มีกล้องในตัวมาพร้อมจอแสดงผลอยู่ที่ 8.9 นิ้ว พร้อมกล้องเวสแคมความละเอียดอยู่ที่ 0.27 ล้านพิกเซล สามารถปรับองศาได้ และมาพร้อม Windows 98 ในปี 1998 ต้นทศวรรษปี 2000 Sony ยังคงขายกลุ่มผลิตภัณฑ์ Vaio อย่างต่อเนื่อง โดยเปิดตัวซีรีส์ต่างๆ ตามมาอีกหลายรุ่น แล็ปท็อปของ Sony ขึ้นชื่อในเรื่องรูปทรงที่มีความเพรียวบาง และคุณสมบัติขั้นสูง ต่อจากนั้น Sony ได้นำแนวคิดสินค้าอย่าง Walkman มาประกอบเข้ากับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ทำให้ถือกำเนิดเป็น Sony Vaio MX ที่มาพร้อม FM Tuner Mini Disc Player Amplifier ชุดลำโพง และรีโมทควบคุม จัดว่าเป็นการออกแบบคอมพิวเตอร์แบบ All in One Media PC รุ่นแรก ๆ ในตลาด ต่อมาในช่วงปี 2000 Sony เปิดตัว Vaio LX ที่มาพร้อมปากกาสไตลัสและหน้าจอแสดงผลที่ปรับระดับได้ 65 องศา ที่สำคัญ Vaio LX ยังเปิดตัว Microsoft Windows XP Tablet PC ตัวแรกของโลกอีกด้วย ในปี 2002 Sony ได้เปิดตัว Vaio W All in One ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์กึ่งทีวีที่มาพร้อมเสาอากาศภายในตัว สามารถดูทีวีได้ มีหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ 15.3 นิ้ว พร้อมคีย์บอร์ดในตัวแบบพับได้ พร้อมระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows XP Media Center Edition ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นซอฟต์แวร์ที่สามารถรวบรวมความบันเทิงในรูปแบบของทีวีและความบันเทิงต่างๆ ไว้ได้อย่างครบครัน ต่อจากนั้น Sony ก็ได้เปิดตัว Sony U Series ที่มีหน้าตาคล้ายเครื่องเล่น DVD แบบพกพามาพร้อม CPU แบบ Transmeta Crusoe ในช่วงแรกก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้ Intel Celeron และ Pentium ซึ่งในช่วงเวลานั้น Vaio U ถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Windows XP ที่เล็กและเบาที่สุดในโลก และต่อมา Sony ได้เปิดตัว Vaio PCG Z1 หนึ่งในโน้ตบุ๊ก Intel Centrino จาก Sony ที่รองรับระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายหรือ Wi-Fi มีหน้าจอขนาด 14.1 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1400 คูณ 1050 พิกเซล มีดีไซน์ตัวเครื่องที่เบาและบาง สวยงาม และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สามารถเพิ่มแบตเตอรี่เสริมให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง แบบไม่ต้องเสียบชาร์จได้ถึง 7 ชั่วโมง ซึ่งเป็นคุณสมบัติแบบ Ultrabook ต่อมาในปี 2004 Sony ได้เปิดตัว Vaio X 505 หนึ่งในโน้ตบุ๊กที่น่าประทับใจของ Sony ด้วยความบางเพียง 0.38 นิ้ว พร้อมด้วย CPU แบบประหยัดพลังงานหรือ Ultra Low Voltage จาก Intel ในตระกูล Pentium และเป็นโน้ตบุ๊กตัวแรกที่ใช้คีย์บอร์ดในรูปแบบ Chiclet เป็นแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดที่มีลักษณะเว้าโค้งคล้ายหมากฝรั่ง Chiclet เปิดตัวในราคา 3,000 US ดอลลาร์ โดยเปิดตัวไล่เลี่ยกับ MacBook Air ของ Apple หลังจากนั้น 2 ปีต่อมา Sony ก็ต่อยอดด้วย Vaio UX ซึ่งเป็น Ultra Mobile PC มาพร้อมด้วย CPU Intel Core 2 Solo หน้าจอสัมผัสขนาด 4.5 นิ้ว และคีย์บอร์ดแบบสไลด์เก็บได้ ซึ่งมีดีไซน์ที่ล้ำสมัยทำให้ภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนำไปใช้ประกอบการแสดง เช่น Terminator Salvation และ Quantum of Solace และอีกหนึ่งใน Sony Vaio ที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดคือ Vaio SZ มาพร้อม CPU ความเร็วสูงใหม่ล่าสุด การ์ดจอ NVIDIA และเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดที่ถูกรวมไว้ในรุ่น Vaio SZ การออกแบบบางเฉียบประหยัดพลังงานด้วยเทคโนโลยีการสลับการ์ดจอในโน้ตบุ๊กซึ่งเป็นรุ่นแรกๆของโลก และ Sony ก็ได้นำทีวีและ PC กลับมารวมกันอีกครั้งกับ Sony VA ซึ่งเปิดตัวในปี 2005 มาพร้อมกับ Windows Media Center Edition มี TV Tuner ในตัว มีหน้าจอ 20 นิ้ว พร้อมด้วยสเปคทรงประสิทธิภาพอย่าง Intel Pentium 4 ความเร็ว 3 GHz แรม 1 GB และฮาร์ดไดรฟ์อยู่ที่ 250 GB และต่อจากนั้นตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดของระบบ Blu-ray กับ HD และ DVD Sony จึงเลือกส่งโน้ตบุ๊กที่ติดตั้ง Drive Blu-ray และเปิดตัวในปี 2006 ด้วยราคา 3,499 US ดอลลาร์ กับรุ่น Vaio VGN AR 70B มาพร้อมสเปคระดับสูง หน้าจอแสดงผลอยู่ที่ 17 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1080p แต่ก็ต้องพบกับความน่าผิดหวัง เมื่อแบตเตอรี่อยู่ได้เพียง 1.5 ถึง 3 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ครั้งนี้ Sony ก็ได้ตัดสินใจถูกที่เลือก Blu-ray เพราะในที่สุดระบบ HD และ DVD ก็เป็นฝ่ายแพ้และเลิกผลิตไปในที่สุด ต่อจากนั้นในปี 2006 Sony ยังได้เปิดตัว Vaio VA1 เป็นเครื่อง PC All-in-One มาพร้อมหน้าจอ 19 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1680 x 1050 พิกเซล และมี TV Tuner แบบฝังในตัว พร้อม DVD Drive ซึ่งในตอนนั้นนับว่าเป็นคอมพิวเตอร์เพื่อความบันเทิงอย่างแท้จริง ต่อจากนั้นในปี 2009 Sony ได้เปิดตัวคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋ว Ultra Portable Notebook กับ Vaio P Series มาพร้อมดีไซน์อันล้ำสมัยด้วยขนาดเล็กกระทัดรัด หน้าจอ 8 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1600 คูณ 768 พิกเซล เหมาะกับการใช้งานแบบพกพา และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากนั้น Sony ออกแบบโน้ตบุ๊กที่มีความบางและเบา และเปิดตัว Sony Vaio X ในปี 2009 โดยมีน้ำหนักเบาเพียง 0.655 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดในโลกเลยทีเดียว มาพร้อมหน่วยประมวลผลแบบ Intel Atom และต่อมา Sony ยังเปิดตัว Vaio Z Series หนึ่งในโน้ตบุ๊กตัวสุดท้ายในตระกูล Vaio จาก Sony Sony Z มาพร้อมความเบาบางจนน่าเหลือเชื่อ พร้อมด้วยจอแสดงผลอยู่ที่ 13.3 นิ้วแบบ Full HD ติดตั้งระบบ SSD มาในตัว พร้อมด้วยหน่วยประมวลผลประสิทธิภาพสูง มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Light Peak ที่มีพื้นฐานมาจาก Intel Optical หรือในปัจจุบันที่รู้จักกันดีในชื่อ Thunderbolt นั่นเอง ซึ่ง Light Peak ในขณะนั้นสามารถเชื่อมต่อกับ Dock ภายนอกเพื่อสามารถติดตั้งการ์ดจอแยกเพิ่มเติมได้ หรือจะเปลี่ยนไปเป็น Blu-ray Drive ก็ได้ และ Vaio รุ่นล่าสุดของ Sony ได้เปิดตัวในรูปแบบ Hybrid Notebook ด้วยกัน 2 รุ่นคือ Vaio Tab ซึ่งสามารถแยกการใช้งานในส่วนของคีย์บอร์ดและตัวเครื่องได้อย่างสมบูรณ์แบบ และ Vaio Fit Multi Flip ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในปี 2014 Sony ได้ขาย Vaio PC ให้กับ Japan Industrial Partner หรือ JIP ซึ่ง Sony ตัดสินใจออกจากตลาดคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และมุ่งเน้นไปในสินค้าจำพวก Mobile Device อย่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตแทน หลังจากขาย Vaio ให้เป็นบริษัทภายใต้ JIP แล้ว Vaio ยังคงผลิตแล็ปท็อปโดยมุ่งเน้นไปที่รุ่นระดับ High-End ที่มีวัสดุและการออกแบบระดับพรีเมียม โดย Vaio Corporation ภายใต้ JIP ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์แล็ปท็อปในซีรีส์ Vaio SX และ Vaio S การตัดสินใจที่ขายธุรกิจ Vaio PC และการก่อตั้ง Vaio Corporation ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางของแบรนด์ แม้ว่าแล็ปท็อป Vaio ยังคงมีวางจำหน่ายในตลาด แต่ก็ไม่ได้ผลิตโดย Sony อีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตามการมุ่งเน้นไปที่การออกแบบวัสดุพรีเมียมและประสิทธิภาพยังคงดำเนินต่อไป ภายใต้บริษัท JIB Vaio Corporation Vaio ยังคงออกแล็ปท็อปที่มุ่งเป้าไปที่ระดับมืออาชีพ และผู้ใช้งานทางธุรกิจ ระดับพรีเมียม โดยปัจจุบัน Sony ได้หยุดจำหน่ายคอมพิวเตอร์ในแบรนด์ Vaio แล้ว แต่ยังคงให้การสนับสนุนบริการหลังการขายสำหรับคอมพิวเตอร์ Vaio จาก Sony เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมาย ข้อบังคับ และนโยบายการรับประกันในท้องถิ่นนั้นๆ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ มาร่วมเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนเราทางช่องทาง YouTube Membership ตามวิธีง่ายๆ ดังนี้เลยครับ ขอบคุณครับ